พี่น้อง จวดจวดพี่น้องจวดจวด แล้วพัดแดงไปเลย สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเนาะกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะ มื้อนี้บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาได้มื้อนี้อยู่บ้านเนาะ สิไปเลาะอยู่บ้านพาไปเลาะในบ้านนะพี่น้องเด้อ พาไปเลาะบ้านผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะเนาะ อันนี้เหียนค่อยอยู่นอกบ้านค่อยจะพาไปเลาะในบ้าน มาเบิ่งพามาเบิ่งหมู่บ้าน ผู้บ่าวไทญ้อเนาะ สิไปหาพาไปเลาะหาของกินในบ้านในบ้านเนาะ เหียนค่อยอยู่นอกบ้านบ่มีแตะกิน พาไปเลาะในบ้านหาของกินในบ้าน ว่าแล้วก็ไป ทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านครับ ฮอดแล้วครับ บ้านผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะ อันนี้บ้านโอเอส บ้านนอกครับบ้านนอกไม่มีอะไร อันนี้ร้านค้า ถึงแล้วครับจุดหมายที่เรามาพามาเลาะวันนี้ แดงๆอยู่ตรงนู้น มาถึงแล้วจุดหมายที่เรามาเลาะวันนี้ ยังบ่แดงไปเลยพี่น้อง ยังบ่แดงไปเลยอันนี้ ยั่วๆเลยจ้า พี่น้อง ยั่วๆพี่น้อง
กลับไปที่เฮิกแหละ
อืม พี่น้อง จวดจวดพี่น้องจวดจวด แล้วพัดแดงไปเลย กำลังกินส้มพอดีครับ โซ่ดับต้นเลยพี่น้อง อืม อ่า อืม จม ว้า ส้ม พี่น้อง พี่น้อง อืม อือหือ อื้อหือ มันยังบ่แดงคักเนาะ แล้วปลามันแดงอยู่สองสามมื้อจะมาอีก พี่น้อง เอาไล่เอาพอกินส้มเนาะ ยังบ่แดงเลยยังบ่สุกปานเลย เดี๋ยวจะมาเอามันอีกมันยังบ่ทันแดง หมากอะไรเนี่ย ยังบ่แดงพี่น้อง จะมาเอามันอีก เฮ็ดเนาะ ยังบ่แดงเลยนี่ มันแดงป้ามันแดงยังมาเอาอีก มันเขียวๆอยู่มันยัง ต้องปลาไปแดงจักหน่อยจังมาเอาเอา พามาเลาะเนื้อบ้าน เดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวยังพามาเบิ่งอีกมันสุกซะก่อน อันนี้พอเอาไปกินส้มจักหน่อย พอเช้าคิดฮอด